สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมีกิจกรรมดีๆจากทาง AEON มาฝากนะครับ AEON ก็เป็นแบบบัตรสินเชื่ออย่างเงี้ยนะครับสำหรับใครที่ ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ก็ไม่ต้องไปสมัครนะครับ อันนี้คือเฮียแค่บอกเฉยๆนะครับผมสำหรับบางคนที่มีความจำเป็นก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องไปไปหาสมัครแล้วก็ <laughs> แบบมามามาต้องมาผ่อนอะไรนะเฮียก็ไม่ได้แบบ สนับสนุนให้ไปให้ไปแบบไปไปกู้หนี้ยืมสินนะครับ แต่เพียงแต่ว่าสำหรับใครที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ต้องการใช้เงินหรือว่าใช้สินค้าหรือว่ามีความต้องการจะจะจะกู้เงินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นสมาชิกของ AEON อยู่แล้วนะครับ ก็ มาฟังเฮียพูดนะครับโปรโมชั่นนะครับผม AEON นะครับสามสิบ ปีนะครับอ่า anniversary นะครับ celebration นะครับผมก็ระยะเวลาตั้งแต่ หก มีนาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาใกล้จะหมดเขตแล้วนะ บัตรที่ร่วมรายการนะครับ บัตรเครดิต บัตรสมาชิก บัตรสินเชื่อ AEON ทุกประเภท สินเชื่อดิจิตอลทุกประเภท และสินเชื่อ AEON ทุกประเภทยกเว้นบัตรเครดิตเพื่อองค์กรนะครับ สถานที่ตู้ค้าและตู้ เอ ที เอ็ม ทั่วโลกนะครับผมฉลองครบ สามสิบ ปี รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับ รถ ora good cat สามสิบ รางวัล รถจักรยานยามาฮ่าแกนฟิลาโนไฮบริดนะครับ ห้าสิบ รางวัล ทองแท่ง หนัก หนึ่ง บาทจำนวน สองร้อยยี่สิบ รางวัล รวมทั้งสิ้น สามร้อย รางวัล มูลค่ากว่า สี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับผม รับสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์นะครับ เมื่อสะสมยอดใช้จ่ายเบิกเงินสด ผ่อนชำระเช่าซื้อครบ หนึ่งพัน บาท หรือสมัครบัตรเครดิต สินเชื่อกับ AEON ตามรายการดังต่อไปนี้นะครับ สมมุติถ้าใครที่เป็นเป็นลูกค้าของ AEON อยู่แล้วนะครับ เมื่อสะสมยอดใช้จ่ายนะครับ เบิกเงินสดออกมานะครับ หรือผ่อนชำระเช่าซื้อครบทุก หนึ่งพัน บาทนะครับ ครบทุก หนึ่งพัน บาทได้ หนึ่ง สิทธิ์นะครับผมโอเคนะฮะขั้นแรกก็คือไปสมัครบัตรก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าต่อไปใครไม่เคยคนคนที่ไม่เคยสมัครเลยนะครับและอยากได้บัตรนะครับ ผมก็ไปสมัครตามนี้นะครับ จ่ายผ่านบัตร AEON นะครับ เบิกถอนเงินสดล่วงหน้าผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ทำรายการผ่อนชำระสินค้าบัตรผ่านบัตรเครดิต AEON นะครับ หรือสินเชื่อ Your Cash นะครับทำรายการสินเชื่อเช่าซื้อนะฮะสวัสดิบัตรเครดิตหรือบัตรสินเชื่อทุกประเภทผ่านทางสาขา AEON และทำการเปิดใช้งานบัตรนะครับ รับ สอง สิทธิ์นะครับ อันนี้คือ หนึ่ง สิทธิ์นะฮะถ้าคุณทำตามนี้นะครับ รับ สอง สิทธิ์มาสะสมยอดใช้จ่ายออนไลน์ โอนวงเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ซื้อประกันครบ หนึ่งพัน บาท หรือสมัครบัตรเครดิตสินเชื่อกับ AEON ผ่านทางออนไลน์ ตามดังต่อไปนี้บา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 นะครับ รับ ห้า สิทธิ์สำหรับลูกค้าที่สมัครบริการ e-statement นะครับ ห้า สิทธิ์ต่อท่านนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียน ไม่ต้องลงทะเบียนร่วมรายการส่งเสริมการขายเงื่อนไขไปที่ตามที่กำหนดนะครับ ก็ประมาณว่า สำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็คือต้องไปสมัครบัตร เครดิตนะครับ แล้วก็บัตรสมาชิกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการใช้จ่าย หนึ่งพัน บาท คุณจะได้รับ หนึ่ง สิทธิ์อัตโนมัตินะครับผม ก็สำหรับใครที่ ไม่มีความจำเป็นต้องใช้นะครับ ไม่มี เรื่องที่ต้องใช้ก็มาฟังเฉยๆนะครับ แต่สำหรับใครที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีความจำเป็นต้องใช้บัตร ต้องไป รูดซื้อสินค้าอะไรเงี้ยมันจำเป็นจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็ไปรูดกันนะครับ เพื่อได้รับหนึ่งสิทธิ์นะครับ เพราะว่า ตอนนี้คือ AEON จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ถ้าสำหรับใครที่ ไม่มีความจำเป็นก็เฮียก็ไม่แนะนำนะครับ แต่สำหรับมีคนที่จำเป็นและต้องใช้นะครับ แล้วก็ไม่รู้จะใช้ของบัตรสินเชื่ออันไหนดีก็มาใช้ของ AEON ดีกว่านะครับ เพราะว่าได้ลุ้นโชคด้วยนะ อ่านเงื่อนไขดีๆนะครับ หรือยังไงก็ไปที่สาขาแล้วก็ไปถามว่าเออมันยังไงอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ